เรียนคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ดิฉัน นางสาววิไลวรรณแก้วบุตรดี ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ ปฏิบัติการสอนระดับชั้นอนุบาลปี่ที่ 1 สาระการเรียนรู้ปฐมวัย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านลาด สังกัดกองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนตำบลโคกขมิ้น อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย คลิปวิดีโอนี้ขอนำเสนอ สภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจ ในการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียน ค่ะสำหรับตัวคุณครูเองนะคะ ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติการสอนเด็กปฐมวัยระดับชั้นอนุบาลปี่ที่ 1 ช่วงอายุ 3 ปีจำนวน 14 คน จากการสังเกตพฤติกรรมในชั้นเรียน การสนทนาโต้ตอบกับคุณครู พบว่าเด็กบางคนไม่สามารถบอกชื่อรูปร่างลักษณะ และรสชาติของผลไม้ได้ ซึ่งผลไม้เป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเด็ก เด็กสามารถพบเจอได้ในชีวิตประจำวัน ถ้าเด็กสามารถบอกชื่อรูปร่างลักษณะ และรสชาติของผลไม้ได้ เด็กก็จะเกิดทักษะในการคิดการสังเกตและการจดจำเชื่อมโยงกับประสบการณ์เดิมและประสบการณ์ใหม่ ที่จะเกิดขึ้นกับเด็กๆในทุกๆโอกาสค่ะ แต่ถ้าเด็กไม่สามารถบอกชื่อรูปร่างลักษณะและรสชาติของผลไม้ได้ เด็กก็จะขาดทักษะในการคิดการสังเกตและการจดจำขาดการต่อยอด และเชื่อมโยงประสบการณ์เดิมกับประสบการณ์ใหม่ที่จะเกิดขึ้นกับเด็กๆในทุกๆวันค่ะ ค่ะ จากสภาพปัญหาดังกล่าว คุณครูจึงเกิดแรงบันดาลใจในการพัฒนาทักษะด้านการคิด การสังเกต และการจดจำให้กับเด็กปฐมวัยระดับชั้นอนุบาลปี่ที่ 1 โดยคุณครูได้ศึกษาวิเคราะห์ข้อมูล หลักสูตรการศึกษาปฐมวัย ปีพุทธศักราช 2560 และหลักสูตรสถานศึกษาของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านลาด ปีการศึกษา 2565 โดยคำนึงถึงคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของเด็กปฐมวัย ช่วงอายุ 3-4 ปี ซึ่งตรงกับมาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มาตรฐานที่ 10 เด็กมีความสามารถในการคิดที่เป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ ตัวบ่งชี้ที่ 10.1 เด็กมีความสามารถในการคิดรวบยอด ซึ่งเด็กในวัย 3-4 ปีนี้นะคะ เด็กจะสามารถบอกรูปร่างลักษณะของสิ่งต่างๆ จากการสังเกตโดยใช้ประสาทสัมผัส เด็กสามารถจับคู่เปรียบเทียบ และคัดแยกสิ่งต่างๆ จากลักษณะหรือจากการใช้งานได้ และเด็กสามารถเรียงลำดับสิ่งของ หรือเหตุการณ์ต่างๆ ได้อย่างน้อย 3 ลำดับ ค่ะ จากคุณลักษณะที่พึงประสงค์ดังกล่าว คุณครูจึงได้เลือกแผนการจัดประสบการณ์จากหลักสูตรสถานศึกษาของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านลาด ปีการศึกษา 2565 แผนการจัดประสบการณ์ที่คุณครูเลือกมาใช้ในครั้งนี้นะคะ คือแผนการจัดประสบการณ์ หน่วยผักผลไม้ สาระการเรียนรู้ย่อยเรื่อง ชื่อรูปร่างลักษณะและรสชาติของผลไม้ โดยผ่านกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อให้เด็กๆ ได้มีส่วนร่วมในการปฏิบัติกิจกรรม เริ่มตั้งแต่การผลิตสื่อการเรียนการสอนร่วมกันกับคุณครูค่ะ ซึ่งข้อดีของการที่เด็กๆ ได้มีส่วนร่วมในการผลิตสื่อการเรียนการสอนนะคะ เด็กๆ ก็จะมีความรัก มีความภาคภูมิใจ และรู้จักรักษาสื่อการเรียนการสอนเป็นอย่างดีค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมที่คุณครูนำมาใช้ในครั้งนี้นะคะ ก็จะมี 2 กิจกรรมดังนี้ค่ะ 1. กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ 2. กิจกรรมเสริมประสบการณ์ ซึ่งกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ คุณครูก็จะให้เด็กๆ ได้ฝึกท่องคำคล้องจองจ้ำจี้ผลไม้ ซึ่งเด็กๆ จะได้สังเกตและก็จดจำชื่อผลไม้ชนิดต่างๆ ทั้งที่เด็กรู้จักและเด็กไม่รู้จัก จากนั้นเด็กๆ และคุณครูก็จะร่วมกันร้องเพลงผลไม้ พร้อมกับทำท่าทางประกอบเพลงและเครื่องเคาะจังหวะ แล้วเด็กๆ ก็จะได้เลือกใส่หมวกรูปผลไม้ชนิดต่างๆ ที่เด็กๆ ผลิตขึ้นมาค่ะ ค่ะ กิจกรรมนี้นะคะก็จะส่งเสริมให้เด็กๆนะคะ มีจิตใจเบิกบาน สนุกสนานเพลิดเพลิน และเป็นการส่งเสริมบรรยากาศที่ดีในชั้นเรียนค่ะ สื่ออุปกรณ์ที่ใช้ในกิจกรรมนี้ประกอบด้วยคำคล้องจองจ้ำจี้ผลไม้ เครื่องเคาะจังหวะ กลอง เพลงผลไม้ และหมวกรูปผลไม้ชนิดต่างๆ ค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะ คือกิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมนี้ก็จะส่งเสริมทักษะด้านการคิด การสังเกต และการจดจำโดยผ่านประสาทสัมผัสของเด็กๆ ดังนี้ค่ะ การฟัง การดู การสัมผัส และการชิมรสชาติ ซึ่งคุณครูก็จะจัดกิจกรรมให้เด็กๆนะคะ มีทั้งกิจกรรมแบบเดี่ยวและกิจกรรมแบบเป็นกลุ่มค่ะ กิจกรรมแบบเดี่ยว คุณครูก็จะสนทนากับเด็กๆ เกี่ยวกับผลไม้ที่เด็กรู้จักค่ะ เพื่อจะได้รู้ว่าเด็กๆ มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องผลไม้อะไรบ้างนะคะ จากนั้นคุณครูก็จะให้เด็กๆ ได้ออกมาหยิบผลไม้ในกล่องปริศนา แล้วให้เด็กๆ บอกชื่อผลไม้ และอธิบายรูปร่างลักษณะและรสชาติของผลไม้ จากนั้นก็จะให้เด็กๆ ได้เล่นเกมจับคู่ภาพเหมือนรูปผลไม้ค่ะ เด็กๆ ก็จะได้ฝึกการสังเกต ได้สนทนาร่วมกับเพื่อนและคุณครู เด็กๆ ก็จะมีความกล้าคิดกล้าแสดงออก และส่งเสริมภาวะความเป็นผู้นำให้กับเด็กๆ ด้วยค่ะ ค่ะ ส่วนกิจกรรมแบบเป็นกลุ่มนะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะ แบ่งกลุ่มออกเป็น 4 กลุ่ม แล้วคุณครูก็จะให้เด็กๆได้ชิมรสชาติของผลไม้ โดยใช้คำถามว่าผลไม้นั้นมีรสชาติอย่างไร และมันคือผลไม้ชนิดใดค่ะ จากนั้นคุณครูก็จะให้เด็กๆได้เรียงลำดับผลไม้ 3 ขนาดนะคะ เพื่อเป็นการฝึกทักษะด้านการสังเกต ดูรูปร่างลักษณะของผลไม้ และก็ขนาดของผลไม้นะคะ ก็จะมีขนาดเล็ก ขนาดกลาง แล้วก็ขนาดใหญ่ค่ะ ค่ะ กิจกรรมแบบเป็นกลุ่มนี้นะคะ ก็จะส่งเสริมให้เด็กๆนะคะ ได้รู้จักการทำงานร่วมกับผู้อื่น รู้จักการทำงานเป็นหมู่คณะ และส่งเสริมความรักสามัคคีในหมู่คณะด้วยค่ะ ค่ะ จากนั้นคุณครูก็จะให้เด็กๆได้เล่นเกมภาพตัดต่อรูปผลไม้ แล้วให้เด็กๆนะคะ บอกว่ารูปผลไม้ชนิดนั้นคือผลไม้อะไรนะคะค่ะ สื่ออุปกรณ์ที่ใช้ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ ประกอบด้วยผลไม้ของจริง ซึ่งผลไม้ของจริงนะคะ คุณครูก็จะขอความอนุเคราะห์กับผู้ปกครองนะคะว่าผู้ปกครองท่านใดมีผลไม้ชนิดใดก็ให้นำมาใช้เป็นสื่อในการเรียนการสอนค่ะ ผลไม้จำลอง กล่องปริศนา เกมจับคู่ภาพเหมือนรูปผลไม้ เกมภาพตัดต่อรูปผลไม้ค่ะ ทุกๆกิจกรรมที่คุณครูจัดขึ้นนะคะ คุณครูก็จะเสริมแรงบวกให้กับเด็กๆ ด้วยการกล่าวคำชมเชย เพื่อให้เด็กๆเกิดความภาคภูมิใจ และมีความกล้าที่จะแสดงออกมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ คุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่า แผนการจัดประสบการณ์ และสื่อการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 โดยผ่านกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning จะส่งเสริมให้เด็กๆมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ และหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่า คลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับคณะกรรมการในการประเมินคลิปวิดีโอการเรียนการสอนของคุณครูต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ